วันนี้ผมจะมาดิวปืนปืนอะไรวะ M16 ครับท่านผู้ชมก่อนอื่นเอาตัวเป้าหมายมากรอบส่วนนี้เศรษฐกิจไม่ดีใช้ Android ดีกว่า อย่างแรกก็คือเอาไอ้นี่มุดลง ไม่ใช่มุดลงเอาวางลง แล้วก็เอาไอ้กระสุนนี้ เอาไปวางด้านล่างเอ้ยไม่ใช่ผิดด้านวาง ขยับไปตัวนี้ไปดีกว่า โอเคสเต็ปซิล สเต็ปซิลเกี่ยวอะไรวะเนี่ย ขั้นตอนต่อไป เอาไอ้ตัวนี้ขึ้นไป ก็กด ป้องเอาไม่ติดป้อง อุ้ย แค่นี้ไม่ได้งั้นเหรอ โอเคเอาใหม่ก็ได้วะ วางไว้ดีกว่าตรงนี้ เคลือบด้วย ไอ้นี่ ไอ้ลูกเก่ง ก็ต่อไป วางต่อคลาส หลอดเอ้าไม่หลอดเอาหลอดเอ้าทำไมไม่โดนวะ โดน โอเค แต่ทำไมมันไม่ค่อยเจ็บเลยวะ โอเคลองขั้นตอนต่อไป เอามาวางเยอะๆเอามาวาง โอ้ยบิดออก มันเอากระสุนออกทำไมวะกระสุนหุ่นยางทำไมต้องใส่อันนี้ด้วยวะ โอเคขั้นตอนต่อไป โป้ง เอาไม่ติด ติด โป้งโดนซ้ำสองโอ้ what ไป ครั้งสุดท้ายลองก่อน โอเค วาง บ๊ายบายครับเดี๋ยวผมจ่าย ไว้เจอกันใหม่ วันไหนก็ได้ว่าพรุ่งนี้วันหยุด3 วัน 5 วันเลยถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์ด้วย
ก่อน สนับสนุนช่องแมนไม่ได้สีเฮดด้วยผู้ติดตามใกล้500 คนแล้วฝากไปกดติดตามด้วย แค่นี้แหละบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับท่านผู้ชมก็อีกอย่างหนึ่งนี่ไม่ใช่มอดผมนะครับ เป็นมอดของคนอื่นโอ้ ผมไม่ได้สร้างขึ้นมาเป็นมอดของอื่นขอบคุณเจ้าของคนสร้างด้วยครับ